ห้าร้อย
แล้วเธอก็มา
กระเสือกกระสนเลยไม่ไหว เราก็ต้องไปหาเธอ แล้วเราก็ต้องทำตามสัญญา มีแล้ว Google
เราพร้อมแล้วนะ
มีแล้ว Gmail โอเคค่ะ Gmail นี่ต้องต้องไป
เราพร้อมแล้วนะ มาเร็วๆความรักล้อมเธอไว้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้น้องกวางตาสวด ไม่ใช่น้องกวางตาสวดอย่างคนเดียวนะคะ
พี่มิ้น
น้องมิ้นก็ตาสวดเหมือนกันค่ะ น้องมิ้นก็รับนะคะ พี่บัวบัว เผลอๆตอนนี้น้องมิ้นจะรับเยอะกว่าพี่กวางอีก เพราะว่าพี่กวางโดนบล็อกไปแล้ว พี่มิ้นจะไม่ได้ทักหาใครเยอะ
ตอบได้แล้วตอบได้แล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ทักรัวๆๆๆมันจะถูกบล็อก จะทักประมาณวันละ ห้าสิบ คนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอบได้แล้วเดี๋ยวทักไปเดี๋ยวทักไป
ตอบได้แล้วเหรอคะ
มันบล็อกไป ตอบได้แล้ว
อ๋อ
เธอเราเป็นผู้ชายป่าวะทำไมเรามีลูกกระเดือกเลย
ถ้าเธอเป็นผู้ชายเรายอมท้องเลยอะ จะได้มีลูกของเรา ตอนแรกอะพี่ยังคิดว่าพี่กวางเป็นกระ น่ะ เป็นสาวสองอยู่เลยนะ แต่ว่าแบบแปลงเพศมาอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นกระเทยอะ
ไม่คนเราจะไม่พลาดพิงถึงเพศอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราก็เป็นเหมือนกัน
แต่เราอยากเป็นอะ
เออแหละ เขาก็สวยไง เรามองว่าแบบโอ้
ใช่ถ้าเป็นกระเทยเราต้องสวยแน่ๆเลย
ยอมท้องเลย ยอมท้องจริง เพราะว่าลูกออกมาต้องหน้าตาดีอย่างนี้เนี่ย
อ่า เราขอโทษที่เราลืมบอกความจริงกับเธอจริงๆเราเป็นเว้ย
ถึงว่าเราไม่มีอะไรกันสักที
<laughs> เรากลัวเธอรับไม่ได้ไง
เฮ้ยเอาจริง เธอเป็นนางสาวหรือเธอเป็นนายเนี่ย
เรากลัวเธอรับไม่ได้ไงเราก็เลยแบบโอ๊ยเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วไง เอาแล้วไง ถึงว่าไม่มีอะไรสักที
เราขอโทษด้วยที่เราต้องมาพูดความจริงกับเธอวันนี้เพราะว่า
ถึงว่า ไม่ยอมไม่เข้าห้องสักที
<laughs>
เฮ้ยบัตรประชาชนมาหน่อยสิ
นายปนสอนไม่ใช่สอเสือนะเป็นสอสลาสอนแบบ สอนอะลูกศรอะ
เชื่อแล้วไงท้องแน่เลยเราอะเราคงได้ท้องจริงๆว่ะ
<laughs> นายปนสอน
ถึงว่าวันนั้นทำไมถึงไม่ให้พิสูจน์อะ
เออ
เป็นปะเนี่ย
ก็จริงๆก็อยากจะบอกหลายรอบแล้วแต่มันไม่มีจังหวะจะบอก
ต้องเปิดไฟด้วยแล้วแหละ
<laughs> อยากอยากจะ
เป็นปะเนี่ย อะไรกันคะเนี่ย
ดูลูกกระเดือกดูลูกกระเดือกพี่
เฮ้ยเป็นปะเนี่ย
น้อง น้องดูลูกกระเดือกพี่แล้วน้องจะรู้ว่าพี่เป็นหรือพี่ไม่เป็นแล้วพี่จะกินน้ำให้น้องดู
ถึงว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ทำไมเราถึงใหญ่กว่า ถึงว่า ถึงว่าตรงเนี้ยเรายังเห็นอยู่ ถึงว่าทำไมของเธอเปิดปุ๊บเห็นถุงเท้าห้านิ้วเลยอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้อะทุกคน
ไอ้บ้า
เป็นปะเนี่ย
หมดกัน จริงๆเราอยากจะกระซิบบอกเธอแค่สองคนเรากับเธอไงแต่ไหนๆมาถึงขั้นนี้ละถ้าวันหนึ่งเธอท้องก็ไม่ต้องสงสัยสิคอยดูแลใส่ใจขอเพียงได้ใกล้ชิดอาย
ถึงว่าทำไมไม่ได้สักที
ไม่อยากเป็นแปรงสีฟันของอาย
เฮ้ยทุกคนมันเป็นจริงปะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ทุกคนอย่าหลงเชื่อนะ ภาพลวงตาหรือเปล่า มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้
มันเป็นเรื่องจริงทุกคน
ฉัน
ไม่แอบเสียงแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าหาทำเอ้าเว้าแท้
ตายใจ แต่ถ้าสมมุติว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเขาจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกรักเขาไปแล้วว่าต่อให้เขาจะเป็นอะไรอ่ะ ก็มันรักไปแล้วให้ทำยังไง
ๆขย้อนหักอ้ายไม่อยากเป็นแปรงสีฟันของอาย
นี่แหละค่ะ ที่เขาถึงเรียกว่าความรักไม่มีคำจำกัดความ ทุกๆอย่าง เพราะความรักมันทลายทุกอย่างไปหมดเลย
อ่ะแสดงว่าเธอรับได้แล้วใช่ไหม
สถานะความรู้สึก ก็ถ้ามันเป็นจริงเราก็รับได้นะ ก็
เธอเธอรับได้ใช่ไหม
ก็
วันนั้นน่ะที่ที่
ก็มันรักไปแล้วให้ทำยังไง ก็มันรักไปแล้วอะ
น้องปานฟ้าพี่พูดความจริง